อาถ้าหากว่าฮู้ก็ขอให้บอกเพิ่นมาเด้มื้อนี้ก็อย่าปิดอย่าบังอ่าอย่าตัวอย่าต้มให้ลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นเสียเงินเสียทอง อ่าบ่เอา อ่าให้เพิ่นได้ซาได้ลือเบิ่งนะได้จะให้เพิ่นได้ซาได้ลือแต่ทางอื่นหลาย อ่าผู้ขาเองมามื้อนี้ก็คือบ่ได้มาข่มเหงเต็งหลายแนวใดครับอยากมาเยี่ยมยามถามข่าว อาจจะขอสามโตบนสองโตล่างอ่าขอให้บอกเพิ่นมาให้
ใครเข้ามาแล้วก็พิมพ์สาธุสาธุนะครับฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ
เพิ่นได้ฮู้แจ้งเป็นจริงเด้มื้อนี้ อ่าเพราะว่าสิเป็นทั้งด้านพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นก็มารออยากหลับอยากนอน
คนสุรินทร์ทีวีเด้
อ่าผู้ขาเองก็เพิ่งสิมาฮอดมาถึง
อ พิมพ์สาธุสาธุ
อ่าที่นี่บัดนี้งวดนี้เพิ่นบอกว่าถ้ามันเป็นจริงขึ้นมาแล้วเอามาให้เพิ่นเด้อ
จ้า
เพิ่นสิกินหัวหมูผู้ละหัวเพิ่นนะ
สา
อ่าเพราะว่าอยู่นี่มันสองคน อ่าที่นี่หมู่เจ้าบอกว่ามันสิเป็นเจ้าพ่อบ่หรือว่าเจ้าแม่บ่บ่แม่นเด้
ผู้ใด
เออสิบอกไว้ซะก่อน
แต่ว่าบอกให้ลูกหลานหูแน่
อาถ้าอยากฮู้เดี๋ยวก็จังคอยถามเอาเด้อ
จ้า
ดอกไม้ธูปเทียน อาพร้อมทั้งผ้าขาวหนึ่งว่าอาพร้อมทั้งปัจจัยได้นำเข้ามากราบคารวะแก่คุณครูบาอาจารย์ก็ดีผู้ที่มีหูเจ้าตาทิพย์ผู้ที่มีฤทธิ์มีเดชก็ดี อาจงขอนิมนต์ อาบ่ว่าสิเป็น อาเจ้าที่เจ้าทางแม่นางท่อนี่ก็ดี ครับก็จงขอนิมนต์ท่าน อาลงมาจับหัวยังขมเมจันทนุสิทธิ์ของท่านคุณครูบาอาจารย์ก็ดี กับลูกศิษย์อาเพิ่นบอกว่าเฮ็ดจังไดก็บ่ให้น้อยหน้าตำตาคน
โอ้ยสาธุสาธุ
อาจะให้เขาซาได้ทางอื่นหลาย
อืม
อาที่มองนี่ก็สิได้มาซามาลือคือกันล่ะจักหน่อยนี่
จ้า จ้า ตามตัวตรงๆเด้อกุมารทองเอ้ย
เอาลิ้นลิ้นให้เพิ่นซา เออ
บ่เคยกินเหล้าก็เมา
อาขอให้บอกเพิ่นมาเบิ่งบักลา หาเขียนบ่ได้อ่านบ่ออกก็บ่เป็นหยังขอให้บอกเพิ่นมา น่าให้เอาบอกเพิ่นมาอย่าให้น้อยหน้าตำตาเขาเด้อลูกบอกเพิ่นมาเบิ่ง เข้ามาเข้ามาพากันเข้ามานั่งไกลๆมาบอกเบิ่ง อ่าบอกพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งลูกบอกเพิ่นเบิ่ง
ออกมาเด้อลูกหลานเอ้ย
โอ้ยหนอ ฟังเอาให้ดีเด้อ
จ้า
อาเอามาเฮ็ดให้มันได้ถ้าอยากได้สามตัวบนสองหกสาม
สอง
สองหกสาม
สองหกสาม
โอ้สองหกสามอ่ะ
อ่าสองตัวล่าง แปดสามเด้อ
จ้า
อ่าแปดสาม แปดสามแท้แท้
จ้า
สอง
หกสาม
หก
สาม
สองหกสาม
อ่าเบิ่งให้มันคักๆสักก่อน อ่าเบิ่งให้มันดีๆอ่าอย่าตัวอย่าต้มให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเสียเงินเสียทอง อ่ามันสิมีบาปมีกรรม ซื้อให้เป็นเนี่ยเด้อ อ่าหมอบ่หน่อยๆนี่บอกว่าซื้อให้เป็นเนี่ยอีพอ อ่าหกสามเจ็ดสามเด้อ อ่ายันมันขึ้นมันลง อ่ากันไว้แน่เลขบ่หลายหามีล่างกับบน อ่ามันบอกว่าอยู่นี่หมอหน่อยๆมันบอกว่าบ่เคยให้แปดคู่เก้าคู่จักเที่ย น่าให้ตัวเดียวล่างบนถือกระถือ อ่าบ่ต้องไปยายให้มันเสียเงินเสียทองอีหยังมากมาย เด้อ อ่าซื้อเอาให้เป็นได้ ไปนี่ซื้อไปปลูกเขาซื้อโลดเด้อ
โอ้ย